How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
การเรียนรู้ที่ย้อนกลับไปให้นักเรียนท่องจำ ท่านเห็นไหมฮะ เราจะพบกับโรงเรียนแบบไหน โรงเรียนที่เราเน้นต้องการรับผลให้เขามาประเมิน ให้เขามาตรวจสอบ เพราะการเตรียมตัวให้เขามาประเมินเตรียมให้มาตรวจสอบนี้ก็คือทำอะไรครับ เตรียมเด็กไว้เข้ามาตรวจ ทำเอกสารเพื่อเข้ามาประเมิน โรงเรียนที่เน้นต้องการสถิติว่าโรงเรียนเราแข่งขันที่ไหนบ้าง เราก็มีแต่ถ้วยแต่ถ้วยรางวัลนี้บางทีมาจากเด็กกลุ่มเดียวกันนะ ตลอดแนวเลยครับมาจากเด็กเป็นบางคนทั้งที่มีเด็กตั้งเป็นพันคนนะครับ เออท่านเห็นไหมครับ โรงเรียนที่เน้นการสอบ เพราะอยากให้ ผลการสอบนะเพื่อไปเทียบเคียงกับคนอื่นเนี่ยได้ ใน ระดับเดียวกันนะเช่น สอบโอเน็ตอย่างเงี้ยนั่นก็คือปัญหา นะครับ ผลการสอบโอเน็ตต้องการให้ไปแก้ที่สาเหตุ แก้ที่ต้นเหตุแก้ที่ต้นน้ำกลางน้ำแต่ไม่ใช่มาแก้ที่ปลายน้ำ นะถ้าแก้ที่ปลายน้ำก็คือเอาโอเน็ตกลับไปเป็นเป้าหมายการเรียนรู้เลย นะเมื่อโอเน็ตเป็นเป้าหมายการเรียนรู้ก็ต้องไปเอาเอาข้อสอบโอเน็ตนี่นะครับมามาเรียนกันเลยทีนี้นะครับซึ่งมันผิด วัตถุประสงค์ของการพัฒนาผู้เรียนนะครับ หรือบางเรียนก็เน้น นะเน้น กวดวิชาไปเลยในโรงเรียนเลยเน้นเน้นติวเด็กไปเลยนะติวกวดวิชาเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปสอบ นะครับแต่ไม่ใช่เพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเกิดศักยภาพและเอาความรู้ไปใช้ ท่านยิ่งเห็นว่ามันคนละมิติหมดเลยครับนะในขณะนี้การศึกษาเนี่ยมันสับสนมากนะครับนะเพราะบางเรียนเนี่ยต้องการเพียงชื่อเสียง ต้องการความโดดเด่นว่านักเรียนของเราสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้กี่คนนะอัตราจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละปีอย่างเงี้ยนะซึ่งมันมันไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยนักเรียนของเราทั้งหมดเข้าถึงนวัตกรรมหมดเลยนะหนึ่งคนหนึ่งนวัตกรรมนะเปล่าครับแต่บอกได้ว่า เชิงสถิติหมดนะครับเชิงปริมาณหมดนะครับในความเป็นจริงเด็กอาจจะใช้ความสามารถของตัวเอง แต่ถ้าตัวนวัตกรรมต่างหากที่ทำเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยเป็น ความสามารถของสถานศึกษาเป็นความสามารถของผู้สอนนะที่นำพัฒนาผู้เรียนจนเข้าถึงนวัตกรรม